ครับสวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับชาญณรงค์รถบ้านนะครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอ รถยอดนิยมนะครับ แฮชแบ็กห้าประตูครับผม กับคันนี้ครับ เจ้า Toyota Yaris นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับหรือว่าใหม่สุดของเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นตัว minor change ไฟท้ายโดนัทแล้วนะครับผมเป็นรุ่นพวงมาลัยใหม่แล้วนะครับผมใหม่สุดของเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมปีนะครับปี สองพันสิบสอง จด สองพันสิบสาม ครับออกมาวิ่งกันปี สองพันสิบสาม นะครับผม นะครับกับราคานะครับราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้นะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับหายากนะครับช่วงนี้นะครับส่วนใหญ่คนจะขับเกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็ ยังมีคนหาเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับผมนะครับเกียร์ธรรมดานะครับสุดทนอยู่แล้วนะครับผมเป็นเครื่อง VVTi เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับผมไม่เคยติดแก๊สครับผมมันแนะนำกันเลยนะครับผมคันนี้เป็นตัว minor change แล้วนะครับผม ด้านหน้าครับสีสันครับโดยรวมสวยครับมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมคันนี้นะครับได้สเกิร์ตนะครับ เป็น ที อาร์ ดี นะครับผมชุดแต่ง ที อาร์ ดี สวยๆเลยนะครับผม กระจังหน้าสวยๆนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว E นะครับผมมาแต่งชุด ที อาร์ ดี นะครับผมไฟนะครับก็ยังสวยๆใสๆอยู่นะครับผมถึงจะไม่ใหม่มากนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เก่านะครับผม ก็ตามปีนะครับผม มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินยอดนิยมนะครับผมดูแลรักษาง่ายนะครับไล่มานะครับผม ไล่มาล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผมสเกิร์ตรอบคันครับสวยๆครับยางคู่หน้านะครับยางคู่หน้าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมยางใหม่นะครับคู่หน้านะครับเฉพาะคู่หน้านะครับคู่หลังอ่าเป็นติด รถมาจากเจ้าของเก่านะครับผม ไล่มาครับกระจกมองข้างครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมบ่งบอกเป็นเครื่อง VVTi นะครับผม กันสาดตรงรุ่นนะครับผมแล้วก็ปั๊มกระจกโตโยต้า นะครับเช่นเคยนะครับผมแสดงว่าไม่มีการชนกระแทกแรงๆมาด้านข้างนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับเป็นตัวแต่งนะครับผม นะครับก็สวยงามครับ ตัดกับสีรถครับดูดีเลยครับผม ไล่มาด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับเป็นยางปีเดี๋ยวผมดูปีให้นะครับผม ปี ไม่เห็นปีครับลูกค้า ก็แต่ไม่ใช่ยางใหม่ครับอันนี้คร่าวๆมองด้วยตาน่าจะปีสักปี สองพันยี่สิบ ประมาณนี้ครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ไม่เกินนี้นะครับผมอ่ะไล่มาด้านหลังครับเป็นไฟท้ายโดนัทแล้วครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ บ่งบอกว่าเป็นตัว E นะครับผมนะครับด้านหลังก็สเกิร์ต ที อาร์ ดี รอบคันสวยๆนะครับผม นี่ครับสวยๆเลย ลูกค้าเก่านะครับติดกล้องมองหลังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูบั้นท้ายนี่ครับสวยๆเลยนะครับบึกบึนมากนะครับดูดีเลยนะครับผม ชมโครงสร้างโครงสร้างด้านหลังนะครับ น็อตครับ ฝากระโปรงหลังนะครับไม่ถูกถอดขยับนะครับผมร่องน้ำเดินสวยๆเลยนะครับผม สติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ครบนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม เบาะพับได้ สี่สิบ หกสิบ นะครับผมเลื่อนไปอย่างนี้ครับพับง่ายเลยนะครับ สี่สิบ หกสิบ นะครับผมพับได้นะครับ ด้านนี้ก็แผงกุกำมะหยี่ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับนี่ครับยางอะไหล่แม่แรงยังอยู่ครบนะครับที่ขันล้อครับยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผม สวยครับภายในสวยเลยนะครับ สีฝั่งนี้ครับก็สวยไม่แพ้กันนะครับมีขนแมวบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะครับผม มาชมผู้โดยสารตอนหลังครับเบาะกำมะหยี่ครับฟูๆแน่นๆสวยๆเลยนะครับนี่ครับลายนี้ครับไม่มี ไม่มีขาดเลยนะครับผม ไม่มีสึกด้วยครับผมนี่ครับ ก็พับได้นะครับตัวนี้พับได้ครับ ก็ฝ้าเพดานครับสวยงามครับ สะอาดสะอ้านครับ แผงประตูด้านขวาครับ สวยครับ ดูด้านหน้ากันครับผม ด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่สุดก็คือพวงมาลัยถ้าเกิด อ่าเขาเรียกกันคือพวงมาลัยเบี้ยวพวงมาลัยเบี้ยวก็คือเป็นพวงมาลัยทรงตัดแบบนี้นะครับ แต่ภาษาอ่าแต่รถยนต์นะครับผมธุรกิจรถยนต์มือสองเขาจะเรียกกันพวงมาลัยเบี้ยวนะครับผมนะครับตัวนี้ได้ -airbag คู่ครับซ้ายขวานะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับผม เบาะครับสวยๆฟูๆแน่นๆครับ อ่าเดี๋ยวผมมานั่งครับ ตัวนี้ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับแล้วสตาร์ทครับถึงจะเครื่องติดนะครับผมถ้าเกิดเราไม่เหยียบคลัตช์อ่ะมันก็จะไม่ติดนะครับผมคือมันป้องกันไว้นะครับ ป้องกันไว้นะครับอ่า -airbag คู่นะครับด้านนี้หนึ่งใบนะครับ เก๊ะเก็บของสองชั้นนะครับผม อันนี้มีมีกล้องนะครับมีมีกระจกเป็นกล้องอยู่นะครับผมไม่ได้เสียบไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นจอ Android นะครับเรียบร้อยครับไมล์นะครับอยู่แสนห้าหมื่นสามพันห้าสิบสามกิโลเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้นะครับแอร์เย็นนะครับสตาร์ททีเดียวติดชึ่งครับ ตรงนี้ควบคุมแอร์ทั้งหมดนะครับผมไล่มาเกียร์ธรรมดาห้าสปีดด้ามเบรกมือครับที่วางแก้วน้ำด้านหลังครับพวงมาลัยครับผมแล้วก็มี ที่เก็บของอีกหนึ่งชิ้นครับ นี่ครับเก๊ะเก็บของครับอยู่ด้านหลังพวงมาลัยนี่อีกนะครับด้านหน้าพวงมาลัยนะครับผม ตัวนี้ก็ปรับเป็นปรับข้างไฟฟ้านะครับมา test กระจกครับขวาครับ ขวาหลังครับ ซ้ายครับ ซ้ายหลังครับ ซ้ายหน้าครับ โอเค กระจกใช้งานได้หมดนะครับผม เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม มาชมห้องเครื่องกันครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ภาษีต่อให้เรียบร้อยครับ ปี หกแปด ครับ เอกสารพร้อมโอนทันทีครับ อ่า มาชมห้องเครื่องกันครับ เครื่องเดินเต็มสูบนะครับผม แล้วก็ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ เลเบลอยู่ครบนะครับผม สวยงามครับ ห้องเครื่องสวยครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผม กับคันนี้ครับ Toyota Yaris นะครับผม ลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด นะครับผม หรือแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบเก้า หนึ่งเก้า ครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม ใกล้ไกลคิดตามระยะทางว่ากันไปนะครับผม มาตกลงกันอีกทีนะครับ หรือลูกค้าจัดไฟแนนซ์เนี่ย ลูกค้าประวัติดีจัดได้ฟรีดาวน์เลยนะครับผม ผ่อนประมาณ สามพัน กว่าๆเนี่ยนะครับผม นะครับ ก็ลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ มาดูได้นะครับ ชาญณรงค์รถบ้านนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ ถนนหทัยราษฎร์ซอย สามสิบเจ็ด นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ